เรียนแล้วเหรอหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนจะทำอะไร
เรายัง <laughs> ยังกินยังอะไรอยู่เลยยังคลานอยู่เลย
ไม่ได้
โอ้ไวมาก
แต่เขาเขาโตเร็วค่ะ เหมือนเด็กเดี๋ยวนี้เขารับรู้อะไรเยอะ
ครับ
แล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่เยอะมั้งคะอยู่
อ่า
อ่า
กับแบบอยู่กับแม่อยู่กับคุณตาคุณยายแล้วเขาก็เลยรู้เรื่อง
แล้วเขาดูเป็นคนแบบออกคนนะเขาดูแบบไม่กลัวคนเท่าไหร่ไหม
อุ้ยแต่ว่าถ้าคนแปลกหน้าก็จะแบบน้อง feel เด็กยังกลัวๆนิดนึงแต่ถ้าสนิทปุ๊บคือเต้นยับเลยค่ะเต้นเก่ง
เข้าใจได้เข้าใจได้ งั้นเดี๋ยวปีหน้าให้น้องมาเต้น
ปีหน้าค่ะไป train ก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวให้แพททักทายแฟนๆที่ดูไลฟ์ทางซี
ค่ะ
เอช สาม Thailand อยู่ตอนนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ทายกันเข้ามานะคะว่าลูกสาวหรือลูกชายคุณแม่สวยขนาดนี้
ใช่
ก็คิดถึงแฟนๆ ค่ะ รู้สึกนานมากที่หายไปจากงานช่อง แล้วก็หายไปจากเขาเรียกว่าอะไรจอด้วยซ้ำก็ดีใจแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ
อ่ายิน่ดีครับอ่ะขอบคุณคร
นี อ่ะขอบคุณคุณแม่ด้วัยนะคะและเรามาที่คู่นี้กันดีกว่า
บ ผมยกหน้าที่นี้ให้พี่สายฝนเลยละกัน
พวกเธอเธออย่ากรี๊ดดังนะเว้นให้ฉันได้ถามได้แบบได้คุยกับเขาบ้างโอเคไหมเออเดี๋ยวพอกรี๊ดเสียงดังแล้วมันจะไม่ได้ค่อยได้ยินเอออ่ะน้องพีควันนี้มาครบเลยนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแฟน
เอ๊ะเดี๋ยวแฟนในในเรื่อง
เออเขาหมายถึงว่า
เขายังพูดไม่จบเราคิดเร็ว
มาทาง มาทางพี่ชายใหญ่คุณแม่มะปรางแล้วก็มาทางคุณฟ้า
เออ
เออเข้าใจเนาะ
เราคิดเร็วไง
ในเรื่องแค่ในเรื่องหรือเปล่า
ครับ
สวัสดีแฟนๆที่อยู่ทางไลฟ์ก่อนเลย
อ๋อสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้อ๋อต้องทักผมน้องพีก่อนเลย
ครับผม ครับ
ทำผมสีนี้มานานหรือยังคะ
เพิ่งทำไปประมาณสามวันที่แล้วครับผม
ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
มีโปรเจกต์ด้วยแล้วก็ทำมาให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผม
อุ้ย อุ้ยโปรเจกต์อะไรอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะครับ
โปรเจกต์เดี่ยวหรือโปรเจกต์คู่ครับ
โปรเจกต์โปรเจกต์อุ้มไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม
เออหล่อไหมคะลุคเนี้ย
จริงหรือเปล่า
เราถามเราถามแฟนๆเขาก็ต้องบอกว่าหล่อ
ขอบคุณครับ
ใช
แหละงั้น่เราถามมิ้นดีกว่า
เออมิ้น
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะมิ้นโอป้าเหรอโอป้ายังไงอีกยังไงอีก
เกาหลี
เขาได้เขาได้เขาได้ปรึกษาแล้วไหมว่าเนี่ยจะทำผมใหม่ทำอะไรยังไงดี
ไม่
เราน้องมิ้นเห็นตอนไหนคะ
เห็นนี่นะ
เห็นพร้อมกับทุกคนเหรอใช่เหรอ
ทำไมคำถามมึงดูมีพิรุธล่ะ
ไม่เผื่อเขาแบบว่าเออมีแบบโทรคุยกัน
อัปดงอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่วิดีโอคอลให้ดูกันว่านี่อัปเดตนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ เราก็ไม่รู้หรอก
เออเราก็ไม่รู้หรอกอ่ะน้องมิ้นทักทายแฟนๆทางไลฟ์อยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉัน ดูรู้สึกทำตัวไม่ถูกยังไงไหมดูแบบมีพิรุธไหมมีพิรุธไหมมีพิรุธเนาะไม่มีพิราบมากพิรุธพิราบมากอ่าน้องมีทักทายอีกทีค่ะ
ครับ
ครับนะอ่ะบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างลายเซ็นน้องมิ้นเป็นยังไงรวดเร็ว
ครับผม
รวดเร็วอ่า
คนอื่นเขามีหัวจงหัวใจมีดงมีดาวอะไร
จุดข้างบนนี่เหรออ๋อตรงตัวไอใช่ไหมอ่า
ของพี่พีคเป็นยังไงขอดูของพี่พีคหน่อย
อ้าวครับ
อ่ะอันนี้คือกอข้างหน้านี่คือมิ้นยังไม่ได้เซ็นใช่ไหม
แต่ของพี่พีคเขามีใจนะพูดถึงลายเซ็นจะมาอะไรเออพี่พีคใช่ไหมคะมีใจไหมคะ
สุดยอด
ครับผมเป็นเอ่อ
พี่ถามว่ามีใจไหม
มีอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ามีอยู่ตรงนี้ตรงลายเซ็นเนาะ
อ่าใช่ ตรงลายเซ็นตรงนี้เลยครับผม
อ๋อโอเคนะ
ครับ
เอออ่า
อย่างชอบอ่ะอย่างชอบเลยอ่ะ
อ้าวพูดไป
เพราะ
ตาม
ตามลายเซ็นใช่ไหมอ่า
ความเป็นจริงใช่เออน้องมิ้นขอใจสักหน่อยได้ไหมคะเออขอลายเซ็นแบบมีใจเอออ่ะ
ไม่มีพิรุธมีแต่พิราบตอนนี้เออ
เออ อ่ะโชว์ใจหน่อยโชว์ใจหน่อยช่ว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 ยพี่ถือหน่อยเออเออก็มีใจแหละลายเซ็นอืม
อะไร
ห่างไป
ห่างไปไม่ถึงนั่งกันห่างเกินไป
นะครับ ครับ
หรืออะไร
มันติดเสา
อ๋อ
มันติดเสามันติดเสา แต่อย่างอื่นนะไม่ติดเลยติดแค่เสาอ่ะขอบคุณพีคกับมิ้นนะคะโอ
ค่ะ
ขอบคุณ
เคไหมโอเคเนาะโอเคเนาะโอเคอ่ะมาที่ญดากับพี่จ๊อบหน่อยพี่มากค่ะ
พี่จ๊อบครับนี่ครับไมค์ครับพี่จ๊อบ
เพื่อนคุณเอาเลย
ฮะ
อืมน่ากลัว
แสดงความยินดีด้วยกับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ตอนจบ
อ๋อละครใช่ไหม
พี่มา
ครับ
นางนาคพระโขนงเมื่อวานนะ
ครับผม
ถือว่ากระแสดีมากๆเลย
เล่นเป็น
เล่นเป็นไอไอแดงครับ <laughs> เล่นเป็นไอแดงเมื่อวานใครได้ดูบ้างครับตอนจบร้องไห้ไหมครับมีใครร้องไห้ไหมร้องทำไมครับ เมื่อวานเมื่อวานร้องไห้ร้องไห้ทำไม
หมายถึงว่าทำไมหนาวอากาศหนาวง่วงหรืออะไร
เอ่อลืมปิดแอร์อะไร
อะไร
ไม่เพราะว่าจ๊อบเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็น
ครับ
ครับ
ฉากที่แบบว่าโอ้โหเล่นแบบรู้สึกมากมากจริง
เออ
ใช่ take เดียวจริงๆพี่ฝนอันนั้นคือที่ทุกคนเห็นฉากจบคือ take เดียว
นี่คือนี่คือขิงหรือขิงหรืออะไร
เล่าให้ฟัง
อ๋อ
ๆเออ
เล่า
<laughs>
แหมเราก็ไปหมดเลยเหมือนกันนะ
เออ
ดีดีม เก่งมาก ชมนักแสดงทุกคนนะคะ
อ่าจ๊อบทักทายแฟนๆที่อยู่ในไลฟ์หน่อยครับ
ครับ อ๋อนี่เหรอนี่อันนี้ไลฟ์เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับก็ตอนนี้อยู่ที่งานเซ็นปฏิทินช่องสามนะครับ
ทำไมดูอื่นๆกับเราอ่ะ
ทักทายไง
ทำไมดูอื่นๆวันเนี้ย
ทักทายก็เมื่อวานไปดูตอนจบไง
อ๋อโอเคโอเค
กำลังอินอยู่กับ
เอออิน
หนังนาคพระโขนงตอนจบนะคะลายเซ็นจ็อบเป็นยังไง
ลายเซ็นผมเป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นหน้ายิ้มครับจะมีหน้ายิ้มทุกอัน
เป็นหน้ายิ้มทุกอันนะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาที่ Yada เดี๋ยว Yada มีของพิเศษเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเซ็น
มีแบบเตรียมมาเองเหรอ
มีปากกาของตัวเองเหรอ
เตรียมมาเองค่ะ
น่ารักมากสีชมพู
สีชมพู
น่ารักไหมน่ารัก เป็นยังไงบ้าง ทักทายแฟนๆทักทายแฟนๆที่ชมทางไลฟ์อยู่
น่ารัก สวัสดีค่ะ อะไรนะพี่จ๊อบอ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน มีแค่นี้เอง
เอาดีแล้วไงดีแล้วเออ
ได้คุยได้คุยได้
Yada เป็นไงบ้างครับมาเซ็นไปอีกที
ค่ะ ก็เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ
ครับเตรียมตัวมานะ
ขอดูลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะเออ
เอออยากเห็นลายเซ็นอะ
เซ็นเร็วใช่ไหม
นี่
อันนี้คือตรงนี้คือหัวใจป่ะครับหรือว่าไง
อันนี้คือหัวใจค่ะ
อ๋อหมายถึงว่า
อันนี้เป็นเป็นตัว Y ที่ถ้าเกิดมองเป็นภาษาไทยก็จะเป็นยอหญิงได้ด้วย แล้วก็ดอเด็กสระอา
อ่า นี
โอ้โหของคุณจ๊อบเป็นยังไงคุณจ๊อบอ่ะ
่
อ่านให้เป็นภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลย
อ่ะ
เซ็นแบบยังไงแบบจ็อบหรือจ็อบพี่จ็อบหรือเหมือนป้ายไฟอันนั้น
บนโต๊ะได้ไหมเนี่ย
เนี่ยชื่อไงตรงชื่อ
นี่ก็นี่ เออ อ่ะ ของ Yada เห็นว่าเตรียมจะมีผลงานใหม่ด้วยเออ
อ่าใช่
ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช
แล้วก็เป็นเป็นพีเรียดที่แบบ
่ ยุคแบบโอ้โห
ย้อนกลับไปสมัยอยุธยาเนาะ
อยุธยาค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ บทบาทเป็นยังไง เรื่องราวเป็นยังไง
เป็นเป็นเรื่องที่ย้อนยุคกลับไปค่ะ แต่ว่าก็มี
ค่ะ
part ปัจจุบันด้วย
อืม
ซึ่งหนูก็ต้องรับบทเป็นสอง character ค่ะ
อ่
อืม
ชื่อเรื่องว่าจอมใจอโยธยาค่ะ
า
ฝากทุกคนด้วยนะ
อ่
จอมใจอยุธ
คะ
า
ยาตอนนี้ขั้นตอน
ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้เดือนหน้าเริ่มถ่ายทำค่ะ
อืมแล้วก็นี่
บอก
เป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย
อะไรนะคะ
ล่าสุดเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นนางเอก
นางเอกเอ็ม
เอ็มวี
วี
อ๋อใช่ เอ็ม วี พี่เด่นคุณ
เออ
ชื่อเพลงยังนะคะทุกคนยังแล้วก็ยังไม่ปล่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวต้องรอฟัง
<laughs>
เออชื่อชื่อยัง
ชื่อเพลง แล้วก็ยังไม่ปล่อย
และยังไม่ปล่อย
แต่ปล่อยเห็นบอกว่า
ยังไม่ปล่อย
แปลว่ายังไม่ได้ดูนะคะแต่ได้ดูแน่
แต่เห็น ใช่เห็นบอกปล่อยวันที่แปดนี้
ยี่สิบแปด นี้ค่ะ
ใช
ฝาก่ด้วยแล้วกัน พี่เด่นคุณตั้งใจมากเป็นคนกำกับเอง
เล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะคนที่เป็นพระเอกคือใครครับ
เขาไม่ พี่พี่ริวค่ะ
อ่า
ริววชิรวิทย์
ริววชิรวิทย์
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นพี่
อืม
ทำไมเขาไม่เล่นเป็นพระเอกเองเนาะ
เขาคงอยากจะบุกออกมาเป็นคนเป็น
เพราะว่าเขากำกับด้วยค่ะ
โชว์ อ่
ใช่เขากำกับ
คือถ้าเขากำกับ
า
ด้วย
ด้วยเล่นด้วยเขาอาจจะแบบว่า ยากไป
นะ
เพราะไหมเพลงเพราะไหม
นิดนึง เพราะค่ะเพราะ
เขาจะตอบอะไรได้ล่ะเขาก็ต้องตอบเรา
เอา
เพราะจริงๆ ติดหูเลยแต่
เออ
เออ
แต่เป็นเพลงเศร้านะคะเออ
เพลงเศร้า
ใครอกหักนี่เตรียมตัวร้องไห้เลย
ไอ้ยะ
ยังนะ
ยัง
ยัง
ยังชื่อยัง
นะ
ยัง
รอติดตามกันนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะ
ยังไว้ก่อน
ยี่สิบแปด นี้ค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกาค่ะ
ยี่สิบแปดนี้อ่ะรอติดตามกันขอบคุณ Yada กับจอบด้วยค่
อ่ารอติดตามขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ข
ะ
ครับ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาที่เบลล่าก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับเบลล่าก่อน
สาธุครับ
ค่ะ
เพิ่งไปทอดกฐินที่ญี่ปุ่นมานะ
ใช
ใช่
คะ
่
ค่ะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
เยี่ยมม
เก่งมาก
ยอดเยี่ยม
าก
คนอะไรจะมีชื่อของตัวเองเป็นชื่อศาลาที่วัดไทยในญี่ปุ่นได้ต้องคนนี้เท่านั้น
เขินมากเลยค่ะเอาจริงตอนแรกแบบเหมือนพี่เขาถามแบบเอาชื่ออะไรดีเฮ้ยความจริงไม่ไม่ไม่เอาก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้ไม่ได้ศาลานี้คือแบบเกิดมาคือเป็นเพราะเรา
อ่า
อะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยเป็นชื่อเบลกับชื่อพี่พลอยผู้จัดการ
ชื่อศาลาชื่อศาลา
ธรรมวีนารานี
ธรรมวีนาราณีวี
เออ
อย่างเขินใช่ค่ะ
นาก็คือชื่อพี่พลอย อืมอ่ะ
ชื่อเพอมากเลยนะครับจริงๆ
ธรรมวีนาราณีนะ
ใช่ อ่า
เรียกว่าอิ่มบุญ
ค่ะ
อิ่มบุญ
ใช
เอ่ออ่ะ
ใช่
อิ่มใจ
อิ่มใจนะคะ
ครับ
แล้วก็ละครตอนนี้เราเห็นใน
ครับ
teaser ตัวแม่ตัวจริง
ค่ะ
อ่าเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ถ่ายทำ
ก็ถ่ายกันไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะใกล้ปิดกล้องน่าจะอีกสักเอ่อสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไวเหมือนกันเนาะ
ใช่ไวมากคือด้วยความที่บทเสร็จแล้วด้วยก็เลยแบบถ่ายแบบอัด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 แต่ว่าก็ถ่ายเหนื่อยเหมือนกันถ่ายโหดเหมือนกันเพราะว่าละครเดี๋ยวนี้ต้องมีครบรสค่ะมี comedy อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยดราม่าก็จริงจังอยู่
แล้ว
ค่ะ
แล้วพี่เบลล่า character เป็นยังไงฮะเรื่องนี้
ก็จะเป็นแบบเหมือนคนมีความสามารถพิเศษเยอะอะค่ะคือเป็นคนสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเอก
อืม อ่า
อ่าพระเอกเขาก็มีหน้าที่เหมือนแบบปกป้องเมืองเราก็คือเป็นสหายคู่คิดของเขาอะไรอย่างนี้ก็เป็นฮีโร่ฮีโร่หน่อย
อืม
ค่ะ
ก็ขี่ควายอ่ะเธอ
มันดี ใช่
นางเอกขี่ควาย
คุณ คุณไปดูมาแล้วเหรอคุณไปเห็นมาแล้วเหรอ
ช่วยรบสุดฤทธิ์
ก็คือเคยสัมภาษณ์ขี่ควายสีซอ
อ๋อ ทำทุกอย่างจริงทั้งสี่สอง
นอกจากขี่ควายแล้วก็ยังสีซอด้วย
แต่ไม่ได้ให้ควายฟังให้คนฟังอ่า
ไม่ต้องหันไปมองอยู่
ครับผมครับพี่เพียวผมครับ
ไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้น
เออ เรื่อง
เปล่าๆเลย
เรื่องนี้ก็คือแบบว่าต้องใช้ความสามารถพิเศษ
ใช่ค่ะคือถ่ายโหเหนื่อยมากเป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างเหนื่อยที่สุดเลยเพราะว่าได้ทำอะไรเยอะมากเลยค่ะแต่ว่ามันดีแล้วก็เชื่อว่าเหมือนคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะมันมีทั้งเรื่องของแนวคิดแง่คิดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะไม่ได้มีแค่ความบันเทิงอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือตลกโปกฮาแน่นอนเป็นเรื่องที่เจมส์เอ่อเล่น
อืม ค่ะ
comedy เรื่องแรก
อืม
ครับ
ค่ะเขาก็คือเหมือนหวงของแล้วแบบได้ปล่อยของสักทีอย่างเงี้ยอืม
อ่าเจมส์จิรายุ
เจมส์จิรายุฮะ
ค่ะ
ได้เล่น comedy เป็นเรื่องแรกในเรื่องนี้ด้วยเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
วันนี้ขอทักลุคเบลล่าหน่อยค่ะ
ครับ
มาแลุคเหมือนยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะคะ สวยไหมคะ นะ
ตอนรับหน้าหนาวเมืองไทย winter หนาวกี่โมง
หนาวกี่โมง
หนาวหรือยัง
ใช่
เออแต่วันนี้ลูกวันนี้น่ารัก
ค่ะ
ใช่ครับน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เห็นว่ามีถุงมี
อยากมอบความสดใสให้แฟนๆไง
มีถุงมือด้วยใช่ไหมคะ
ความจริงแล้วมีแต่ว่าซ่อนไปก่อนค่ะ
เออน่ารักมากๆสำหรับลุคนี้นะคะ
เดี๋ยวมันจะแบบว่าเปื้อนเนาะแม่ ค่ะ
มีคิวจะต้องไปทำบงทำบุญอะไรที่ไหนยังไงอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าก็จะมีเหมือนโปรเจกต์ที่อาจจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื
คือตอนนี้เราเป็นแบบเหมือนนางเอกสายบุญนะ
ม สายบุญสายบุญจริง
ค่ะ ก็ยินดีนะ รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ได้ตอบแทนเอ่อพุทธศาสนารวมถึงเบลทำหลายอย่างค่ะ ความจริงทำแบบเรื่องของทุนการศึกษาด้วยเรื่องของ
ๆอืม
เกี่ยวกับศาสตร์ เกี่ยวกับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคือทำหลากหลายมากทำงานกับมูลนิธิก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับ
ใช่
สายบุญตัวจริงอนุโมทนาบุญสาธุครับพี่เบล
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญนะค
ล่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะเนี่ยนางเอกสาวสวย
ขอบคุณค่ะ
จริง
ใจบุญพร้อมทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ฮะครับใช่
ไม่
เนาะ
ใช่ครับ
พร้อมอย่างเดียวคือ
อะไร
เอ้ย
มีอยู่มีอยู่วันหนึ่งเขายืนเซ็นเลยนะ
ครับ มาสู่
เพราะว่ามันกองอยู่เยอะมาก
มาสู่ยืนเซ็นเลยวันนั้น
อ่ามาสุยังเป็นคนแบบชิลด้วยไง
อืม
ช่วงแรก
เขาเขาคุยไม่หยุดเลยวันนั้นน่ะใช่
ใช่ไง ก็เลยกองอยู่นี่แต่นี่เราสองคนแบบเตรียมพร้อมมากเลยนะลายเซ็นพวกเราสองคนคือเร็วมาก
มือไปแต่ไม่มีปฏิทิน
อืม สายออกกำลังกายไงคือต้องเป็นสาย
ใช่
active ตลอดเวลาอะไรเงี้ยได้ข่าวช่วงนี้คุณก็ไปอะไรนะฮะจะเป็นจะไปเป็นโค้ชเหรอหรือจะไปเป็นโยคะ
active
ครูพิลาทิส
อ่าพิลาทิสใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะสอนได้
พี่สายฝนสนใจไหมฮะพิลาทิส
ใช่ไหมน้องไปเรียนแบบว่าเป็นแบบหลักสูตรสำหรับเป็นครูมาเลยเนาะ
ใช่สามารถ ถูกต้องค่ะสามารถแบบสอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบอยู่แล้วไงก็เลยไปเรียนเพิ่มเก็บไว้เป็นความรู้ค่ะ
เออ อืมเนี่ยถ้าออกกำลังกายมาแบบแข็งแข็ง
อ๋ออย่างนี้คือชอบมากเลยค่ะเพราะว่า
ตึง
<laughs>
ส่วนตัวครูอ่ะจะแบบว่าสะใจเพราะเห็นใครตนปุ๊บจะรู้สึกเนี่ยแหละวันเนี้ยนอนสบายแน่นอนแบบได้ยืดแน่นอนค่ะ
เออ อืม
ๆเออต้องเจอแบบคนแบบที่แบบว่าไปออกกำลังกายแบบแข็งแรงแข็งแรงมาเนาะเนี่ยติดต่อไว้นะคะอ่ะวันนี้เมื่อกี้เกือบลืม
เออ
ครับ
จริงๆวันนี้เราต้องมีน้องไมกี้ปณิ
อ่าใช่ใช่
มีป้ายด้วยนะมีป้ายด้วยนะ
ใช่มีป้ายมามีป้ายมา
มีป้ายมา
ก็น้องก็ติดเชื้อในทางเดินเนาะก็น่าจะได้
ส่งกำลังใจงั้นขอเสียงดังๆส่งกำลังใจให้กับไมกี้หน่อยค่ะเอาป้ายไฟพร้อม
ใช่ ปานิดาปานิดา
ปณิดาก็พร้อมนะคะ
อื ม
ก็สามารถส่งกำลังใจให้ไมกี้ได้อีกช่องทางหนึ่ง
เออ คือ
ก็คือ photobook
โต้บุ๊กเออ
เข้าไป pre-order กันได้แล้ว pre-order กันยังคะ แล้วใช่ไหม
อ่า
ไปเก็บเบื้องหลังมาน่ารักมาก เห็นตั้งแต่แบบว่าตื่นนอนเลยว่าจะทำอะไรยังไงออกไปมีกิจกรรมต่างๆนะคะ
นี่พี่อยู่กับเขาทั้งวันเลยเหรอครับ
อยู่กับเขาทั้งวันเลย เสมือนอยู่กับเขาทั้งวันเออ One Fine Day
เอออยู่กับเขาทั้งวันอ่า One Fine Day ชื่ออะไรนะชื่อ
นะคะ
ไมกี้ One Fine Day Photo Book อ่า
ใช่ไหมชื่ออะไรคะ photobook
อ่างงเออถูกแล้วถูกแล้ว
เห็นไหม ไมกี้ One Fine Day นะคะ เข้าไปจับจองกันได้สำหรับ photobook ของน้องไมกี้ แล้วก็สามารถลุ้นรับร่วมงาน
ครับ
fansign ด้วยสำหรับคนที่เซ็นคนที่ซื้อ photobook ไปนะคะ
ครับผม
นี่
อืม
อ่ะทางนั้นเป็นยังไงกันบ้างคะ
อ่ะเป็นกำลังใจให้น้อง
ทางนั้นโอเคอยู่ไหม
อะไรนะ
แฟนคลับทางนั้นโอเคเนาะทำไมเงียบอ่ะ
จริงทำไมเงียบขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะยังอยู่กันหรือเปล่า
ขอเสียงให้กำลังใจนักแสดงหน่อยได้ไหมคะ เออ จะได้มีแรง
หรือหรือหรือยังเช้ากันอยู่ยังเช้าไหม
เออ
เออ
ใครนะ ใครนะ มาแล้ว
พี่เก
มาแล้ว มาแล้วจ้า
<laughs> ทำไมเพิ่งมาอ่านี่ฮะลายเซ็นของคุณจ๊อบนะฮะอืม
คนดูในไลฟ์เรามีกี่คนนะคะ หลายพันคนเลยทีเดียวอยู่ในไลฟ์ดูเราอยู่นะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับอ่า
ส่งกันเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะคะสำหรับแฟนๆที่รับชมทางแพลตฟอร์มต่างๆของทาง
ตอนนี้เรา
ch 3 Thailand นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ
แล้วก็สาม plus นะครับผมอ่า
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ Big C
Big C Place
สาขารัชดาภิเษกนะคะ
รัชดาภิเษก ครับผม อ่า
ทักทายแฟนๆที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของ ch 3 Thailand อยู่ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่ Big C Place ด้วยนะคะ นิ่งกันจังเลยอ่ะ ดูเรียบร้อยจังเลยอ่ะ เต้นให้พี่เต้นเหรอ
เต้นให้ดู
เอาจริงเหรอ เต้นเพลงอะไรอ่ะ
แต่ว่าวันก่อนเราอะเปิดมินิคอนเสิร์ตกัน
ใช
วันนี้เราก็มีนักร้องหรือเปล่า
่ ใช่ เรามีนักร้อง
ใช่ไหม เรามีนักร้องใช่ไหมวันเนี้ย
เพลงคู่
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะครับ
เพลงคู่
ชื่อเพลงอะไรนะเอ่อ
เพลงฟ้า
ฟ้าเราก็อยากได้ยินเสียงแบบ
เพลง
original เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็มี
ใช่ปะอุ้ย ใช่กันใหญ่เลย
แล้วเดี๋ยวช่วงช่วงเนี้ยเห็นเขาชอบแบบว่าเต้นด้วยกันบ่อยๆเนาะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวให้
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเต้นให้ดูหรือเปล่าสิ
อืม ต้องเต้นแล้วแหละต้องรอต้องเต้นแล้วล่ะมั้ง น้องพีค น้องพีคครับ วันก่อนอ่ะที่มารีนนท์นะครับเขาเปิดมินิคอนเสิร์ตกันคนที่มีซิงเกิลมีอะไรเงี้ยเขาแบบว่าก็แอบร้องเพลงให้ฟังให้แฟนๆได้ฟังเงี้ยวันนี้แบบน้องพีคพอจะกรุณาร้องเพลงให้แฟนๆที่น่ารักของพวกเราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ใช่ฮะกรุณาผมกดดันเลยยืนกดดันตรงนี้เลยครับ
แล้วให้น้องมิ้นเป็นคอรัส
ใช่เพราะว่าเห็นช่วงนี้ก็แบบน้องน้อง เพราะว่าน้องน้องมินก็ร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะมากแล้วก็เต้นเก่งด้วยกันทั้งคู่ด้วย
ใช่มีอาจจะมีมีครูดีหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้เนาะ
เขาจะมี เขาจะมีแบบถ้าเขาเต้นเก่งขนาดนี้เขาร้องเพลงเก่งขนาดนี้เขาจะมีแฟนมีตไหม
เอ้ย เราต้องถามเขาสิ
มีคนถามถึงแฟนมีตค่ะน้องพี
แฟนมีตเหรอครับ เอ่อ พี่ว่า มีข่าวดีให้ทุกคนแล้วกัน
เฮ้ย
มีดเดี่ยวหรือมีดคู่ครับ มีดเดี่ยวหรือมีดคู่ครับ
พูดมากไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าโดนกดดันแล้วตอนนี้
พีคไม่พูดพี่พูดเองแฟนมีคู่ค่ะ
อ่ะ
น้ำตาไหลแล้วนะ โอ้ยแฟนคลับน้ำตาไหลแล้วนะเธอ
เออ
รอติดตามเร็วๆนี้ รอติดตามเร็วๆนี้
อ่าแต่ว่าอย่าง
นะ
sample ร้อง